วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กรุงเทพนะครับกำลังจะเตรียมตัวกลับไปเชียงใหม่นะครับ แต่ว่า มีปัญหานิดหน่อย ผมช้าไปนะ ใช่มัวทำอะไรมาแล้วก็รถติดเยอะเลยที่นี่นะครับ แค่ขับจาก โรงแรมอะ700 เมตรนะ ใช้เวลาสัก 20 นาทีนะครับแล้วตอนนี้ก็ 10โมง24นะไม่นึกว่ามันจะช้าขนาดนี้นะครับ แล้วก็ flight เป็น 11โมง50แล้วจากนี่ ไปดอนเมืองอาจจะใช้เวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ไม่รู้เราจะทันไหม เพราะเรามีกระเป๋าใหญ่ที่ต้องเช็คอินนะ โอเค หรือว่าอาจจะต้องไม่รู้เปลี่ยนตั๋วก็ต้องเสี่ยงต่างนะ โอเค ดูก่อนทำยังไง แต่ว่า เราต้องกลับวันนี้ กระเป๋าต้อง กลับวันนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะบินกลับไปนอร์เวย์แล้วครับ เฮ้ย โอเค แล้วตอนนี้ก็ เนี่ยรอที่ไฟแดงรถติดเยอะแถวนี้นะครับ แล้วก็ใช่ผมก็ตอนแรกก็ สั่ง Grab มา แต่ว่า มันเขียนว่าจะใช้เวลา 17 นาที แค่จะมาถึงโชว์รูมแล้วผมว่ามันไม่ใช่ 71 นาที มันจะเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ cancel แล้วก็นั่งแท็กซี่ที่ไหนก็ได้นะครับ บอกว่าจะไปทางด่วน <laughs> ก็ แล้วก็เช็คดูอีก option คือ รถไฟหรือว่าอะไรนะไม่รู้มันเป็นรถไฟหรือว่า BTS หรือว่าอะไร แต่ว่า Google ก็บอกว่ามันใช้เวลา 45 นาทีแค่ไป จตุจักรหรือว่าหมอชิตหมอชิต ก็แปลว่าแท็กซี่เร็วสุดถึงแม้ว่ามันรถติดหน่อย ก็ขอให้ทางด่วนมันเร็วนะครับ เรามาถึงดอนเมืองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ 11โมง5นาทีนะครับ flight อีก 45 นาที โอเคแล้วไปหาที่เช็คอินนะครับ โอเค แล้วได้เช็คอินนะครับ แต่ว่ากระเป๋านี่เช็คอิน late นะครับ ประมาณ 40 นาทีหลังจาก เอ้ยหรือว่าก่อน flight มัน late นะครับ มันน่าจะเป็น 1 ชั่วโมงก่อน flight เราก็ไปได้นะครับเราต้องรีบหน่อย ที่เคาน์เตอร์เขาถามว่าคุณสามารถที่จะวิ่งได้ไหมผมก็ว่าโอเควิ่งได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เขาก็เขียนอะไรไม่รู้ที่ตั๋วนะครับ แล้วก็ตอนเราจะเข้า security เขาก็เห็นอันนั้นมันเขียน LMC อะไรไม่รู้ แล้วเขาก็ให้เราผ่านไป ที่ Air Crew เพราะมันจะได้ เร็วนะครับ ตอนนี้ก็รีบไป gate นะ ไม่อยากจะไป late นะ แต่ว่ากระเป๋า อาจจะ late ไปอีก flight หนึ่ง คราวหน้าต้องกะว่า ที่กรุงเทพกลางวันรถติด นะครับ มันจะใช้เวลานาน น่าจะเลือก flight ที่ late ไปนี้อีก1ชั่วโมงน่าจะได้มีเวลาหน่อยนะครับ อันนี้ gate นะครับ Final call โอเค เราก็มาทันแต่ว่ากระเป๋าต้องสิ มันคือเป็น เล็กหน่อยนะ ดูเหมือนว่าเป็น Airbus R3 A320 นะครับ ว้านี่แย่นะครับ เนี่ยมีมลพิษนะครับ PM 2.5 ข้างล่างนะครับ มันจะอยู่แต่ลอยอยู่ข้างล่างนะครับ ข้างบนนี่นะครับ ก็เคลียร์นะ โอ้โห ผมไม่นึกเลยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใต้นี่นะถ้าเราซูมเข้าไปนะมันดูแบบ มันดูสีเทายังไงไม่รู้เพราะว่ามันเป็นมลพิษนะครับ PM 2.5 นะครับ เรากลับมาที่เชียงใหม่นะครับ แล้วก็ผมไม่รู้นะ ว่าอันนี้มันเป็นหมอกหรือว่าเป็น มลพิษนะครับ แต่ก็มีเมฆนะ โอเค มีข่าวดีนะครับ กระเป๋ามากับเครื่องบินนะครับ โอ้ โอเคเพราะผมก็ยังคิดเลยนะตอนแรกก็รีบวิ่งไปที่ gate นะครับ แล้วก็เข้าบนเครื่อง แล้วก็ สักพักหนึ่งก็ boarding completed แล้วก็รอจัดเหมือนนะ อาจจะครึ่งชั่วโมงครับ มันมีตั้งหลายอย่างที่ต้องทำนะก่อน จะบินใช่ไหมผมก็จะนึกว่ามันมีเวลา นะ ถ้ากระเป๋าจะเข้าในเครื่องนะแล้วมันก็มา โอ้ โอเค ตอนนี้ หาอะไรกินแล้วก็ปิ๊กเชียงดาวครับ แล้วก็ถ้าเรานั่งแท็กซี่จาก สนามบินนะครับ มันจะเป็น 150 บาทนะ แต่ว่าผมขี้เหนียวนะครับ ผมก็จะเดินไปนิดหน่อยไปที่ถนนใหญ่ แล้วก็ไปหารถแดงนะครับ มันน่าจะเป็น 40 บาทไปช้างเผือกนะครับคิวรถช้างเผือก โอเค โชคดี มีรถแดงกำลังจะออกจากสนามบินนะครับ ผมก็ถามว่า จะไป ผมก็บอกว่า จะไปคิวรถช้างเผือกครับ ก็ขึ้นเลยครับ จะไม่ต้องเตียวไกลเดี๋ยวว่าหาอะไรกินที่นู่น ไม่ได้นั่งในรถแดงตั้งนานนะครับ ตั้งแต่โอ้10 ปีแล้วมั้งหลังจากแต่งงานกับแอมนี่ก็ เราก็จะไปไหนเราก็ขับรถไปนะเราไม่ได้นั่งรถแถวสองแถวนะครับรถแดงนะ ก็ วันนี้มันเป็นยังไงเนี่ย จริงๆผมก็ไม่ค่อยชอบนั่งนี่เพราะว่ามันร้อนไม่มีแอร์นะครับ แต่ว่าวันนี้ มันมีเมฆ ก็ไม่ค่อยร้อนก็เย็นสบายดีนะอุ่นอุ่นสบายดีนะครับ เรามาถึงคิวรถช้างเผือกแล้วครับ โอ้โหมาที่นี่ไม่ค่อยได้มานะครับ เมื่อก่อนจะมาที่นี่นะครับ ตอนจะไปเชียงดาวนะนั่งรถเนี่ยรถสีส้มนะ <laughs> 40 บาทครับ ไปเชียงดาว แล้วก็ โอเค เมื่อกี้ก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับ 40 บาท จากสนามบินมาที่นี่นะ ผมก็ให้พิเศษ 60 บาทเลย <laughs> โอเค แต่ว่า ไม่รู้รถออกกี่โมงเนี่ย ผมหิวเลยนะ น่าจะหาอะไรกินก่อน แล้วก็ค่อย ไป ที่จริงผมก็จำได้นะ10 ปีก่อนหรือว่าเมื่อไหร่นะที่นั่งรถเมล์สีส้มนะครับ มันก็ไม่ใช่จะสบายมากนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันเต็มแล้วนะตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นรอบ มันไม่ใช่รอบสุดท้าย มันจะมีอีกรอบหนึ่ง5:30มั้ง แต่ว่า ก็ผมก็ตัดสินใจว่าจะไม่นั่งรถเมล์สีส้มนะ ได้เช็คแล้วมันมี Grab นะครับ ไปเชียงดาวประมาณ 600-700 บาทนะครับ ก็แพงนะถ้า รถเมล์นี่ก็แค่ 40 บาท แต่ว่า ผมก็เดินทางเป็นอันนี้เป็นงานนะครับ เดินทางเป็นงานก็หักค่าใช้จ่ายของบริษัทได้นะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าสั่งเลยนะครับ อันนี้เป็นไก่ทอดกับข้าวนะครับ มีน้ำซุปนะ แล้วก็อันนี้เป็น ต้มยำนะครับ เพราะที่ผมอยากจะกินต้มยำแบบธรรมดาแต่ว่าเขาไม่มีต้มยำอย่างนี้แต่เขาก็ทำต้มยำนี้นะ แล้วก็แล้วเขาถามว่าจะเอาเส้นอะไรผมว่าไม่ต้องเอาเส้นหรอกเอาผักโอเค ก็เป็นผักนะครับ ก็มีตับมีอะไรนะครับ แล้วก็มีเฉาก๊วยเห็นมันมีอันนี้นะ อยากจะลองเฉาก๊วยได้กินเฉาก๊วยที่เซเว่นแต่ว่า นี่น่าจะลำกว่านะครับ ก็จัดเต็มที่นะไม่ต้องฟังไปไหนเนาะกินข้าวก่อนแล้วก็ค่อยปิ๊กเชียงดาว ชิมไก่ก่อนนะ ลำเลย ถือว่า เขาได้ใส่ขิงด้วยนะครับ ก็ไม่รู้จักนะ แล้วก็ชิมอันนี้นะครับ โอเค ผมไม่เคยกินแบบนี้นะครับ ปกติถ้ากิน ต้มยำมันก็จะเป็นอีกแบบนึงครับที่มันมีผักมีเห็ดมีอะไรนะ ก็ดี ลอง เฉาก๊วย ไม่รู้นี่มันเป็นเฉาก๊วย local ไหมทำที่นี่แหละ โอเค จะได้นี่เป็นของหวานนะครับโอเค โอ้ตอนนี้มัน แพงขึ้นนะครับ ไม่รู้มันเขียนราคาไหมที่นี่เมื่อกี้ตอนเราเช็คนะครับครึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ มันก็เป็นสัก600 700 บาทนะครับ ตอนนี้มันขึ้นไปถึงเกือบ 1,000 บาทเลย เอาไงช่างมันยังไงก็ได้แต่ว่าหลายปีก่อนนะครับผมก็ได้นั่งจากสนามบินนะครับไปเชียงดาวอันนั้นเป็น 1,500 นะครับ ยังไง Grab นี่มันก็ถูกกว่านะครับ โอเคตอนนี้เปลี่ยนใจนะครับเรานั่งในรถเมล์นะครับ ก็ อยู่ดีๆ Grab คนขับ Grab เขาก็บอกว่า ถ้าจะไปเชียงดาวนะมันไม่มี งานอะไร กลับมาแล้วก็เขาก็จะขอ 1,600 ผมก็ว่า 1,600 มันเยอะไป แล้วก็ cancel นะครับแล้วก็เสียไป31 บาทนะก็ช่างมัน แล้วก็ นั่งรถเมล์ไปนะจะออกอีกสักครึ่งชั่วโมง แต่นี่มันร้อนหน่อยนะเขายังไม่ได้เปิดพัดลมเพราะว่าเขายังไม่ได้สตาร์ทรถนะ แล้วก็โอเคช่างมันไปถึงเชียงดาวสัก5 โมงนะครับ โอเคเรามีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายนะครับข่าวดีคือเขาเพิ่งจะเปิดพัดลมนะครับ ข่าวร้ายคือผมเพิ่งจะสังเกตว่ามันมีเบอร์อะไรที่เขียนที่ตั๋วนะครับ อันนั้นเป็นเบอร์ที่นั่งนะครับ ที่เรานั่งเมื่อกี้นี้มันไม่ใช่นะครับมันอยู่ข้างหลังสุด แล้วก็ รถเมล์เต็มนะครับ โอเคอย่างน้อยเราก็ได้นั่งที่หน้าต่างนะครับจะได้ ออกไปถ่ายวิดีโอได้แต่ว่าไม่รู้มัน safe แค่ไหนเนี่ยอย่างนี้นะครับ แต่มันก็เป็น experience นะ โอเคเริ่มครับนะครับ รถเมล์นี่เต็มแล้วนะ มีคนต้องยืนนะครับ โอเคนี่เราก็ต้อง อดทน สักชั่วโมงครึ่งหรือว่าไม่รู้นะรถติดแล้ว โอ้มาถึงเชียงดาวแล้วครับ <laughs> โอ้ทรมานนะเนี่ย คิดว่าคราวที่แล้วเนี่ย15 ปีแล้วมั้งที่นั่งรถสีส้มอย่างเงี้ยนะแล้วก็ คงจะเป็นอีก 15 ปีมั้งกว่าจะนั่งอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วตอนนั้นนี่มันก็เหมือนกันนะครับ รถ ตอนนี้ไม่เปลี่ยนแล้วนะครับ คิดว่า อายุอาจจะ 50 ปีแล้วมั้งรถเมล์เนี่ยนะ แล้วก็ใช้เวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนะเราออกจาก ช้างเผือกบ่าย3:30ตอนนี้เกือบ5:30แล้ว อ๋อแล้วเชียงดาววันนี้ก็หนาวนะเนี่ยเพราะมันมีเมฆ ตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็พ่อของแอมก็มารับที่เนี่ยกับรถ Ceramic Pro เนี่ย โอเคฮะปิกบ้าน มาถึงบ้านแล้วนะ ปกติตอนผมขับมาก็จะมาถึงตอนกลางคืนแล้วนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไมทริปนี้รู้สึกนาน <laughs> มันโอเค5:30เราเริ่มจากโรงแรมเกือบ10โมงเช้า แต่โอเค ก็อันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ เราต้องเริ่มเตรียมของแล้วนะพรุ่งนี้จะไป เชียงใหม่แล้วก็ปิกนอร์เวย์นะครับ แล้วก็ เนี่ยวันนี้ก็เห็นดอยหลวงนิดหน่อยนะ แต่วันนี้หนาวหน่อยมีเมฆนะครับ แล้วก็เราก็มีเดโก ฝั่งนี้มี 3 คัน อีกฝั่งหนึ่งบ้านเก่านั้นมีอีกคันนะครับ มี 4 คันนะครับ เราซื้อมาเนี่ย <laughs> ผมก็ชอบนะครับ ไฟฟ้าวิ่งได้สัก 50-60 กิโลเมตรนะครับ work ดีนะ เมื่อก่อนนะบ้านนี้มี รถเครื่อง น้ำมันหลายคัน ตอนนี้ก็เราได้ขายไปตั้งหลายคันแล้วนะครับ เหลือคันหนึ่งที่มันต้องทำงานหนักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นอย่างฮอนด้าเนี่ย ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าก็ work ดีนะ มันไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไม่ต้องอะไรนะครับ แค่ชาร์จแล้วก็ขับ ชาร์จแล้วก็ขับ มีปัญหานิดหน่อย แต่ว่า ร้านเขาก็รับผิดชอบนะครับ ในประกันนะครับ ก็ work ดีนะ กินไฟน้อยมากเลยครับ แล้วก็ชาร์จ แล้วก็พยายามชาร์จกลางวันตอนเรามีโซลาร์นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอะไรมาก เพราะว่ามันใช้ไฟน้อยมากนะอันนี้เป็นชาร์จแต่มันใช้ 300 วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็ 1.2 กิโลวัตต์ hour แต่ว่าวิ่งได้ตั้ง 50 กิโลเมตรนะก็ แบบกินไฟน้อย work ดีแบบแล้วก็แรงดีนะครับ ขี่ไปแถวเชียงดาวนี่ดีมากเลยครับ โอเคเข้าบ้านแล้วก็เมื่อกี้ คิดว่าเห็นอิซาเบลนะ There's little princess. I miss you, <laughs> Isabel. <laughs> Daddy's home. Come on, come to daddy. <laughs> I miss you. Aksa, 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 and then Aksa's turn. Aksa, Aksa, Aksa.
Okay, Maya's turn. I'm just kidding. <laughs> Come on, little coos, little coos. Oh, Daddy missed you. Hey, did you miss Daddy? Isabel คิดถึง Daddy ไหม Huh, do you miss Daddy? Wait, did they buy stuff for Norway? I think they did. แคบหมูปะโถ Isabel กิน toast. Huh? Isabel? Hmm? You like it? อร่อยไหม Yeah, toast. Yum yum yum. ได้ไปซื้ออาหารมา เดี๋ยวจะกินข้าว แล้วก็นี่ก็โอ้โหทุ่มจะทุ่มครึ่งแล้ว ผมยังไม่ได้ แกะอะไรกระเป๋าเลยเนี่ย แต่ต้องเริ่มเตรียมใช่แต่ว่าเย็นนี้นะต้องเริ่มแพ็คของแล้วนะ พรุ่งนี้กะว่าจะออกจากบ้านบ่าย 2นะครับ เดินทางกลับไปนอร์เวย์ โอเคเพราะตอนนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วเราแค่ต้องอาบน้ำอะไรเตรียมตัวอะไรแล้วก็ นะโอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะก็หากันไปใหม่สวัสดีครับ